ก็ พันที่ผ่านมานี้ก็มีน้องคนหนึ่งนะ ชื่อ น้องดิวนะ เขาก็บอกว่าให้รีวิวคอมพิวเตอร์ผมหน่อยนะฮะ โอเค จัดไป วันนี้ต้องขออภัยกับเรื่องกล้องนะฮะ มันจะไม่ชัดนะอันนี้ผมปรับให้มันไม่ชัดเองนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้ ไฟล์แม่งใหญ่ครับขี้เกียจลง <laughs> ไม่ใช่ ไอ้โทรศัพท์ผมแม่ง memory card น้อยครับ โอเค เฮ้ย สีม่วง <gasps> โอเค จริงๆปรับให้ชัดก็ได้แบบละเอียดอะ ก็ได้เหมือนกันนะ แต่ผมไม่เอานะ โอเค แล้วก็บอกว่าให้พี่ เรียกกูว่าพี่ดูแก่ไหม รีวิว gaming gear หน่อย เอ้ยไม่ใช่ gaming gear คอมพิวเตอร์หน่อย จัดไป เดี๋ยว โอเค คอมพิวเตอร์ผมก็นี่ฮะ ก็ไม่ได้แบบแรงหรือว่าแบบ กากอะไรอย่างนี้นะ ก็ผมว่าพอดีพอดีอะก็ประมาณว่าคอมพิวเตอร์ไว้ทำงานนะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูข้อมูลคร่าวๆ คร่าวๆ ต้องรอเรือด้วย อันนี้ใช้การ์ดจอของ NVIDIA GeForce นะครับ บอกไว้ก่อน โอเคแล้วให้ดูข้อมูล CPU อะไรคร่าวๆหน่อย นี่ CPU คร่าวๆครับผม Intel นะครับ Core i5 5200U อันนี้ที่ผมมาทำใครที่เคยติดตามผมตั้งนานแล้วอาจจะรู้ว่าผมเคยทำไปแล้วนะ เมื่อไม่ตอนยังไม่ถึง1,000 sub อะประมาณ500เอ้ยประมาณ100 200 sub ผมเคยทำรอบหนึ่งแล้วนะ เรื่องรีวิวคอมพิวเตอร์ โอเค ต่อต่อต่อ อันนี้นะเป็น Core i5 5200U นะครับผม CPU 2.20 นะฮะ up to 2.70 นะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะ แรมนะฮะ4 กิก นะ แล้วก็ System อันนี้ 64 บิตนะฮะ x64 processor นะฮะ Pen support นะฮะ Pen support ก็คือกูใช้ปากกาอันนี้ได้ ปากกาเมาส์ปากกาได้นะครับ ใช้เมาส์ปากกาได้นะครับ ส่วน Touch อันนี้ผมทำไม่ได้นะ เครื่องผม อันนี้เป็น Windows 10 นะครับ OS นะเป็น Windows 10 Windows 10 นี้เพิ่งลงนะครับ เพิ่งได้เพิ่งลงก็นานแล้วแหละ ลงนานแล้ว ตั้งแต่ชาติที่แล้วนะฮะ Windows 10 ลงตอนคอมพังอ่ะเขาลงให้ Windows 10 กูก็เลยแบบ เออเซ็งเหมือนกัน นะ ไปดูดีกว่าว่า NVIDIA รุ่นอะไรยังไงนะครับ ปึ๊บ เนี่ย NVIDIA GeForce 830M นะครับผม อ่ะเข้า นี่ครับ GeForce 830M นะครับ ถือว่าพอดีนะผมว่าตัวนี้พอดีพอดีนะไม่ได้แรงมากแล้วก็ไม่ได้กากถึงขนาดเล่นอะไรไม่ได้นะแต่ก็ไม่ได้แรงขนาดถึงเล่นแบบปรับ High Ultra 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 อะไรอย่างนี้นะครับผมนี่ได้ DirectX 1 12.0 นะครับ <coughs> ราคาอันนี้ผมเป็นโน้ตบุ๊กนะครับผม ราคาเครื่องเนี่ยตอนที่ซื้อมาประมาณ 30,000 นะครับ ก็แพงปะวะไม่รู้สิ ก็ไม่ใช่ตังค์ผมนะของขวัญวันเกิดนะครับผมอันนี้ พอดีเข้าตอนนั้น เข้าโรงเรียนใหม่ก็ต้องใช้ทำงานไงก็เลยซื้ออันนี้มา ก็บอกพ่อว่าทำงานนะแต่ว่าตอนซื้อมาโอ้โห พี่กูเลือกถูกมากครับพี่ตอนพี่ไปเลือกให้พี่แม่งเลือกถูกมากว่าต้องเป็นการ์ดจออะไร <laughs> พี่ไม่รู้เรื่องหรอกแต่ว่าพี่เลือกมาก็ได้ NVIDIA มาเฉยเลย สุดยอดต้องขอบคุณพี่ครับผม นี่เป็น830นะมันไม่แรงนะ830มันไม่แรงแบบ GTX 850อะไรอย่างงี้นะ แต่ว่ามันก็ พอบอกอ่ะก็ประมาณแบบ GT และ GT 830ก็พอๆกับประมาณ แรงกว่านี่มั้ง920มั้งไม่รู้เออแรงกว่า920นะ แรงกว่า840นะครับประมาณนี้นะตัวนี้เป็นตัว จัดเต็มนะของด้าน GeForce 800M นะครับ <coughs> โอเค แค่นี้ไม่มีอะไรอะถ้าเกิดจะดูภายนอกก็อุ๊ย ถ้าเกิดจะดูภายนอก ก็มีพวกเมาส์อะไรอย่างเงี้ย Anitech ZX 9 เอ้ย ZX 890นะไอ Shuriken Series 2 Shuriken Series 2นะฮะ ประมาณเนี้ยมันไม่มีอะไรอ่ะไม่รู้จะบอกอะไร คีย์บอร์ดก็ อะไรวะ ลืมชื่อชิบหาย Oker Oker K96 นะ blue switch นะฮะเดี๋ยว ถอดไม่ได้วะ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค อันนี้ blue switch นะโอ้ยแสงจ้าเกิน อ่ะ blue switch นะฮะแท้ blue switch แท้นะมันไม่ใช่ semi นะฟังเสียง เอางี้เว้ยถ้าอยากรู้ว่าแท้ไม่แท้ลองไปซื้อมากดใช้ดูครับจะได้รู้มันแท้ไม่แท้ครับ Oker K96 ไปซื้อมาเลยครับ อยากรู้มันแท้ไม่แท้คือ ตอนผมไลฟ์ครั้งที่แล้วมั้งมีคนถามว่าอันนี้ที่เสียงมันแบบ เนี่ยแล้วตอนผมเล่นผมจะกดแรงอย่างเงี้ย มันเลยไม่ค่อยได้ยินเสียงแบบสวิตช์ตอนกดลงไปดัง เนี่ยมันจะไม่ได้ยินเสียงนี้เท่าไหร่ นะมันจะไม่ได้ยินเสียงนี้เท่าไหร่ครับแต่พอผมกดไปปุ๊บนะ เนี่ยมันจะไม่ค่อยได้ยินเสียง สวิตช์ กิ๊กกิ๊กเท่าไหร่ไงเขาก็เลยถามว่าอันนี้มันเกิดจากการกระทบกันแรงหรือว่าเป็น blue switch กันแน่นะฮะ เนี่ยตอนกดเนี่ยคือมันคือ feeling ตอนกดออกมามันแบบเนี่ยกึ๊บแบบ อย่างเงี้ยแหละ คือเนี่ย blue switch นะฮะผมประมาณนี้นะอธิบายไงดีอ่ะเดี๋ยว อุ๊บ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 เดี๋ยวใส่ไม่ถูกโอเค เนี่ย มากดใช้เองดีกว่าไปซื้อมากดใช้เองดีกว่า ถ้าสงสัยกันอีกนะ ซื้อมากดใช้เองนะ แนะนำ เสียงอาจจะแบบเสียงอาจจะไม่เหมือน blue switch นะตอนถอดสวิตช์ออกแต่พอใส่แล้วเสียงกับไอ้พลาสติกสีขาวๆข้างในเนี่ยพลาสติกขาวๆข้างในเนี่ย มันกระทบกันมันจะเสียงออกแบบ กล้องข้างในมันจะแบบกริบเข้าไปเลยกริบกริบกริบลงไปเลย เห็นไหมเสียงแบบกรึ๊บเข้าไปใช่ไหมพอกดอะไรอันพร้อมกันอะเสียงกระทบมันจะเบาลงครับ เนี่ยมีเสียงสวิตช์อย่างนั้นเลยฟังนะฟังนะ ประมาณนี้เนาะผมไม่อยากจะอะไรมากแล้วเอาเป็นว่าถ้าสงสัยก็ไปซื้อมาใช้เองแล้วกันนะ <laughs> ไม่รู้ทำไงคนทุกคนเข้าใจ เนี่ยก็ประมาณนี้ฮะไม่มีอะไรละ โอเคก็ คนอยากให้รีวิวก็ประมาณนี้นะ หูฟังใช้ของอะไรใช้ของ Philips นะหูฟังผมไม่โชว์แล้วกันขี้เกียจเอามาละพอดีไม่ได้ใส่อยู่ทำงานอยู่โอเค แค่นี้แหละไม่มีอะไรละนะครับผม นี่สำหรับน้อง ดิวนะแล้วก็คนอื่นที่อยากทราบนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมก็ถือเป็นว่าไขข้อสงสัยของน้องดิวคนหนึ่งแล้วนะฮะ แล้วก็ของบางคนที่ยังไม่กล้าถามหรือว่ากำลังจะถามหรือว่า เอาไว้ศึกษาอะไรเงี้ยกันโอเคไปละไม่มีอะไรละ แค่นี้แหละสวัสดีครับ